ซื้อมาให้ครบแล้วบาด
ครบแล้วของลูกสาวเจ้าอัน
เด้อ เกิบอันนี้ก็แนวว่างถ้วย
ขวบถ้วย
แนวกดถ้วยอันนี้ก็แนวหนีบผ้า
เอา แนวหนีบผ้า ให้เจ้าเห็ดอันล่าวตากผ้าแล้วก็ไว้หนีบ เอาเห็นแล้วเรียบร้อยแล้ว อ๋อแล้วแล้วได้พี่น้อง ลืมเห็น เจ้าเห็นอยู่บอกจะไปนะ
อันนั้นบ่
เห็นที่เจ้าเห็นนะ มันเป็นอะไร
ยังบ่เห็น
เห็น
เอาลาพัดกว่าเอาแตงให้ในเมีย
เป็นหัวอยู่แยะ
เออพาดไว้แล้วก็ เอาอันนี้มันมันบ่ตกดอกเนาะ
บ่ตก อันไม่ได้หนีบ่ตกนะ อันบ่ไม่ได้หนีนะมันตก
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพง เบิดสุขุสุขคน เบิดสมองสุบอดนะพี่น้องเด้อ พ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องกันเนาะ คือเก่าคือเดิมแหละเพิ่มเติมก็เข้ามา ตามติดนี่แหละครอบครัวนางแดง เอ่อท้าวแตงเพิ่นนั่นแหละเนาะ <coughs> หลังจากที่เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างตนนี้ เนาะสร้างที่ว่า สร้างคนแรกนั่นแหละที่ตกลงกันนั่นแหละเนาะ ที่ตกลงราคากันแล้วก็ ว่าราคา หมื่นสี่พัน นั่นแหละเนาะ หมื่นสี่พัน บาทเนาะ แล้วก็เขามาขอเพิ่ม สองพัน นี่ก็คือค่ากบไม้กบตอกเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ <coughs> แต่ค่ากบไม้นะมันก็จบไปแล้วเนาะ สองพัน นี่ก็คือจ้างคนกบไม้บัดนี้ก็สิหาสร้างใหม่ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนก็ว่า ให้ติดต่อเอาสร้างโงดเนาะที่ว่าเฮ็ดเฮือนนางร้อยนั่นแหละมาเฮ็ดว่าซั่นบ่าวลาวสร้างน่ะก็ฝีมือดีอยู่ว่าซั่น ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับคอมเมนต์อันนี้ก็ดี สำหรับความหวังดีเนาะ แต่เฮาบอกไว้ก่อนเด้อมันไกลกันพี่น้องเอ้ย สำหรับสร้างโงดกับ บ่อนเฮือนนางแดงนี่มันไกลกัน มันก็สิยุ่งยาก อ่าเขาสิไปสิมาอีก เนาะ เขาสิไปสิมาเขาสิเดินทางอีก หั้นนะก็เลยว่าสิหาสร้างในนี่แหละสร้างในบ้านนี่ เนาะเพราะว่า ทางบ่าวแตงก็เว้าอยู่ว่าสร้างคนนี่แฮ่งแฮ่งฝีมือดีว่าซั่น สร้างตัวนี้แฮ่งฝีมือ แฮ่งเก่งกว่าสร้างคนก่อนนั้นอีกว่าซั่นมีฝีมือกว่าคนก่อนนั้นอีกไปเฮ็ดมาทั่วทีปแล้วอันนี้ว่าซั่นสร้างคนที่ติดต่อมาล่าสุดนี่แหละถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าตาสิเป็นจั่งใดแล้วก็ถ้าเบิ่งผลงานเขาอีกเนาะว่าสิเป็นจั่งใดมันสิออกมาแบบใดมันสิได้ออกมาตามแบบที่เรา อ่าได้วางไว้บ่ที่เราเอาแบบให้เบิ่งบ่นะเนาะไปนี่เด้หัวเขาก็เด้ หัว อ่าสวนผักสวนหญ้าเขา พี่น้อง แล้วแต่เนาะมามื้อนี้ หากะแล้วมื้อนี้บ่จักอันนี้นะ แล้วแล้วก็สิเข้าทางนี้เลยนะบาด เนาะ ว่านั้นแล้วอยู่แต่ว่า อ่าเฮือนนะ เอ้ยบ่แม่นบ่ทันได้ขุดเนาะบ่ทันได้ขุดเฮ็ดรั้วไว้ก่อน ค่าสร้างก็ยังบ่ทันได้ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า ยังจะมาตกลงราคากับคนนี้อีกเนาะเขาสิว่าแนวใด สร้างคนนี้สิว่าแนวใดมาตกลงราคากันอีกเนาะ เทื่อหนึ่ง ฮะ ไปใส่ก็ไปเอาคุ้ยซะบ่
แต่ไม่ใหญ่ช่วยบ่เป็นไร เป็นไรช่วยบ่เป็นไรช่วย
โทรมาแล้วบ่สร้างนะ ผ่าเรือบ่น่ะ
อ่าเขาบอกว่าให้มุงหลังคา กอกน้ำ
ผ่านี้
อ่ะ เอฟ ซี มันแนะนำเด้
เอาผ่านี่มุงบ่
แม่นมันก็มันก็มันก็กันแดดได้คือกัน มันก็สิดีกว่าเก่า
เขายังบ่ได้ไปกบบ่ไม้นี่
เอาไว้ดีๆ
ใส่
สิบเอ็ดนั่น
เบิ่งหาโทรศัพท์นะ
โทรศัพท์เจ้าเจ้าของ สร้างนั่นแหละ
โอ้อาสบายดี
อ่าสบายดีสบายดี
โอ้โทรศัพท์สร้างบ่นี่
เออเออเราไปมาเบิ่งแล้ว
อืม ว่ามีหลาย
แล้วเมื่อเช้านี้เรามา
แล้วมีหลายเครื่อง โอ้คักอีหลีเนาะโทรศัพท์
ว่ายืมในโทรศัพท์มายันมามาจังน้อยโตดอก
เอาก็เอาเบอร์ไว้เฮ้ย
แล้วนี่ปิดเครื่องอีก
เอาเบอร์เราไว้แล้วก็จบ ไม่ยากนะ ครบแล้ว นับเบิ่งแล้วบ่ไม้สี่แปดนี่ ครบบ่ สามสิบหกโตทั้งเบิดน่ะ เหลือแต่แป้นนั้นปูกับแป้นแหนมบาดนี่ ขั้นตอนสุดท้าย เขา เขาไปไส ไปเฮ็ดเฮือน ว้าย ไปย่อเฮือน ย่อเฮือนก็ว่าย่อเฮือนก็เฮ้ยไปเฮ็ดเฮือนแล้วไปบ่ส่งสิไปเฮิงแท้ซั่น คันว่าไปเฮ็ดเฮือนมันสิไปเฮิงได
มานั่ง
พี่มานั่งพี่มาโทรอยู่พี่
ยับเข้ามาอีกบ่หรือจะสิแข่งแดด
แข่งแดดก็ได้ดอกบ่ย้าน
โอ้ยแข่งโลกผมไม่ได้มักไปแข่งแดด
บ่ลาวมัน สู้แดดสู้ฝนอยู่แล้วลูกชาวไร่ชาวนาอยู่แล้ว
โทรศัพท์เจ้าน่ะบ่ได้สู โทรศัพท์เจ้าบ่ได้สูเด้อ
สิย้านแดดดอก
โอ้ ห้อยนี่ไม่กินอยู่
ฮะ โอ้หอยอันนั้นเด้
หอยเดือ
หอยเดือ กิน ก็มีอยู่เนาะทางนี้ก็ดี
มาใส่ อ๋อมีให้เมียใส่บ่ ใส่ใส่ดีบ่ส่งตัวนี้ เย็นไปเบิดทีบเลยเขาว่า <laughs> ลมเป่าดีเนาะ
มันนะ
เออ
มันใส่สบาย
ส่งมันบางเด้
มันใส่สบาย
ไปหามื้อเช้านี่ ไปนำทาง
ไม่เดือดพี่น้องเออไปหามาเช้านี่
หนึ่ง
ไปน้ำสั่งไปหามาเลย
หนึ่งนำทาง
อืม เขาจี่แล้วอันนี้
แม่น
จี่กิน
ครบเกิบ ซื้อมาให้ครบแล้วบัด
ครบแล้วของลูกสาวเจ้าอัน
เด้อ เกิบอันนี้ก็แนวว่างถ้วย
ขวบถ้วย
แนวกดถ้วยอันนี้ก็ แนวหนีบผ้า
เอา แนวหนีผ้า ให้เจ้าเห็ดอันล่าวตากผ้าแล้วก็ไว้หนีบ โอ้เห็นแล้วเรียบร้อยแล้ว อ๋อแล้วแล้วได้พี่น้อง ลืมเห็นเจ้าเห็นอย่าบอกจะไปนะ
อันนั้นบ่
เห็นที่เจ้าเห็น มันเป็นอะไร
ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็น
ว่า เอาลาพักว่าเอาแตงให้เมีย
มันเป็นหัวอย่างเงี้ย
เออพาดไว้แล้วก็ เอาอันในนี้มันมันฝนตกเนาะ
บ่ตก อันไม่ได้หนีบ่ตกนะมันบ่มีได้หนีนะมันตก ของลูกสาวเจ้า ซอยดูอันซอยแม่ได้ก็ใส่เกลือบูดบาดนี้เขาสวน
อ่าผู้ ให้ ผัวนิบ ผัวนิบแล้วเพราะว่าสิถามเรื่องสร้างนำหมุนทางนอกมา สร้างว่าได้ได้แน่ เรามาเบิ่งแล้วมัน เราไปคุยแล้วกับสร้างก่อนนะ สร้างคนนี้ เป็นอิหยังกันบ่าวแตง
สร้างคนนี้
เป็นอิหยังเป็นพี่น้องบ่หรือว่าคนรู้จัก คนในบ้าน
คนรู้จักคนรู้จัก
อ๋อบ่แม่นญาติพี่น้องเนาะ เขาสิบ่เว้าเฮาเต็มที่บ่ซะ หึ เขาฮู้แล้วบ่เขาไปตกลงกันแล้วกับสร้างคนน่ะเขาไปคุยกันแล้ว
โดย
เราว่าเราไปคุยแล้วแม่นบ่
โดย
เราน่าสิไปถามรายละเอียดเนาะน่าสิไปถามงานว่า เว้ากับเฮาจั่งใดแหน่ทางนี้ตกลงอิหยังกันไว้จั่งใดหั้นนะเขาน่าสิไปถามเบิ่งคร่าวๆหั้นนะพี่น้องเอ้ย ว่าเขาจ้างราคาเท่าใดอิหยังประมาณนี้หั้นนะ น่าสิไปถามว่าเขาเฮ็ดแบบใดน่าสิไปถามแบบ
แบบเอื้อนอะไร
แบบเพื่อนนำแหน่กว้างเท่าใดห้อมเท่าใดอิหยังประมาณนี้ขนาดส่ำใดหั้นนะ มันต้องถามอยู่แล้วสร้างนะ แต่ก็ยังบ่สุด บ่สุดคือมาเว้ากับบ่าวลาว แล้วก็ เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นรับรู้นำหั้นนะ <coughs> คนที่ผู้เพิ่นสิ
ซอย
ช่วยสนับสนุนเข้ามาหั้นแหละให้เพิ่นรับรู้นำ เพิ่นเว้าเรื่องราคาอยู่บ่ เว้าอยู่
ยัง
ยังบ่ได้เว้า
โดย
อืม เพื่อนเราอยู่ไสนี่สร้างนะ
อยู่บ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่เลย
เออ
พากันกินข้าวกินน้ำได้นี่
เออ
กินกับหยัง
ซินซินเบ
อ่ะเมีย
ว่าชิ
เมียก็กินตีแบะนะนางแดงก็กินบ่
กินบ่
เรากินปลา
อ๋อ
ปลาคอน
ผัวน่ะกินซีนแบะ
อืม
ลูกสาวบ่ได้มานอนนำบ่น่ะ
โอ้
พอ
วันเขาโรงเรียนวันโนเสาร์อาทิตย์
อันนี้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีคนเก่าหั่นแหละเด้อที่ ฝากเงินมาซื้อ
ของลุง
อ่าพี่สายลุงหั่นแหละ เอิ้นเพิ่นพี่สายลุง
โอ้เออ
<coughs> แต่ก็เงินส่วนที่เหลือก็ ก็ยังเหลืออยู่เหลือไว้สมทบค่าสร้างนั่นแหละแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ หลายๆอย่างนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เครื่องเพื่อน
เครื่องเฮือนถ้าเกิดว่าเฮ็ดไปแล้วมันบ่เพียงพอนะแต่บ่าวลาวนี่ ภาวนาให้มันเหลือ สิเป็นแป้นเป็นอิหยังก็ตามแต่ภาวนาให้มันเหลือไว้ก่อน ถ้ามันบ่พอแล้วมันยาก ค่าสร้างนี่ เฮาคิดว่า น่าสิได้ลดราคาลงมาอีกแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ความคิดบ่าวลาวเด้อ เพราะว่าไม้เฮาก็ไปกบให้เด้ เฮาตัดตัวนี้ออก <coughs> สร้างนี่เรามาเราบ่ได้เราบ่ได้อันนั้นหยังเดะ เราบ่ได้เฮ็ดหยังแบบว่าไม้ก็บ่ได้กบมีแต่มาตัดใส่รถได้บาดนี้ และ สร้างก่อนนี่ก็ เพิ่นบ่ถามเอาเงินอีกเนาะ เพิ่นมาบากทรงบากเสาให้มาตีไม้เส้นใส่ให้แล้วบ่ถามเอาเงินอีก ดีได้เราบ่ถามเอาเงินอีกพี่น้องเอ้ย หรือเราสิไปเอาเงินแหน่เงินจำนวน สองพัน น่ะบ่ ไปแบ่งให้พวกกบไม้นำและเจ้าของก็แบ่งเอานำบ่อันนี้ก็สุดแล้วแต่สร้างเด้อ อืม
การ
<coughs>
กงใหม่กบได้บ่
สุดแล้วแต่สร้างเด้ออันนี้เด้อ ก็สิมาถามเอานำก็ ก็มาถามเอานำมันก็
บ่มีแล้ว
บ่มีบ่
ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำ
เออ ถามเอานำก็บ่มีก็สิบ่าวลาวก็สิให้ดอกค่าน้ำค่าในสี่ห้าสิบนี่ อันนี้คือแบบน้ำใจได้
โน่เลย
เพราะว่าเขา บากทรงบากเสาอะไรเด้เขาใส่ไม้ทรงไม้เส้นให้แล้ว อันนี้คือจำนวน สองพัน นี่บ่าวลาวก็สิคิดว่า ค่ากบไม้ พวกแก่ไม้ไปกบไปยังไห้นะพี่น้อง แบบคนเฮามันต้องมีน้ำใจต่อกันหั้นนะ แม่นบ่นางแดง คือเจ้ามีน้ำใจกับข้อยข้อยก็มีน้ำใจกับเจ้า <laughs> บ่าวลาวคิดแล้วว่าหัวนี่บ่แล้วเมื่อวาน ต้องมื้อนี้พี่จังสิแล้ว
แล้วบดต่อก่อน
เมื่อวานบ่ตอบบ่
โน่
เออ หัวแล้วแล้วบาด แต่ผ้านี่ก็เป็นเรือเป็นม้วนบ่ เรือหรือว่าเรือครึ่งหนึ่ง
เรือลายอยู่
เรือหลายเนาะ
เนาะ
เรือหลายก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนได้จะน้อยบัด อันนี้เว้าบ่ได้เด้บัดจะเฮ็ดสวนขยายสวนอีกเด้ซะ เว้าบ่ได้ ก็เงินน่ะ <coughs> อันนี้บ่าวลาวสิ อ่าแจ้งเลยเนาะเงินใน ที่ว่าเหลือซื้อข้าวซื้อของนี่เหลืออยู่ สามพัน เด้อน้องสายลุง น้องสายลุงเหลืออยู่ สามพัน บาทเด้อ ก็สิสมทบค่าสร้าง สมทบไว้ก่อนดีแล้วแบบว่ามีเงินแบบว่า อ่าห้องทงไว้แล้ว จำนวน สามพัน บาทนะ พอเวลาแบบ สมมุติว่าสร้างก็มาเฮ็ดแล้วนะเขาอยากเบิกนั่นเบิกนี่ เขาก็พอได้มีให้เขาแน่ บางคนก็ว่า
พอขึ้นเลยมัด
บางคนก็ว่าไอ้ ที่สร้างคนน่ะบ่มาเฮ็ดน่ะสงสัยแบบเขาย้านบ่าวลาวบ่มีเงินให้บ่จักเขาว่า
บ่แม่นบ่แม่น เราเรา อย่าง ถือโพด
เราเว้าบ่
รู้สึกว่าคนเฮ็ดเอ่อว่าที่นี่นั่นสามคนเฮ็ด บัดแล้วเราว่า คอยไปทำผู้เดียว
ข้อยไปถามผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียว
จ้างเป็นรายวัน เฮ็ดผู้เดียว สำนันเป็นลูกน้องอีกน่ะ แบบนั้นอีกคือว่าบอกกันทีแรกเราว่า ตอนที่เฮ็ดบากเศร้าน่ะสำนั้นว่า
อืม
จ้างมันมาเอง
เสียใจแล้วแบบนั้นแหละ แล้วยาเลย
บ่ที่จ้างถูกนี่
อืม
คือความหมายบ่เกี่ยวกับบ่าวลาวเนาะ
โดยโดยบ่บ่ได้เกี่ยว
คือสร้างกับ อ่าคนงานที่มาซอยเพิ่น
โดยโดย
จ้างกันถูกอะนะอันนี้คือบ่เกี่ยวกับเงินนั่นจำนวนนั่น หมื่นสี่พัน เด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวเด้อ ฮัก บ่อันนั้นดอกเรื่องที่ว่าย้านแล้วบ่มีค่าส่งค่าสร้างหั้นคือสิบ่มีปัญหาดอกตัวนั้น
บ่แม่นตัวนั้น บ่มีปัญหาตัวนั้น มาน่าแต่ผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่นั่นแหละเว้าบ่ถือกันแล้วอย่าแล้ววะละ
อืม
เอาคนใหม่อีกเหรอวะสร้างใหม่อีกมันยาก
อืม สร้างใหม่ สร้างใหม่ก็โทรบ่ติดบาดนี้
เมื่อคืนนี้ก็เราออกมาเบิ่งอยู่ บ่เฮ็ดเลย แล้วมื้อเช้านี้ก็มาอีก
สร้าง สร้างใหม่น่ะบ่
โดยโดยโดย
บัดนี้โทรบ่ติด
<laughs> โทรศัพท์ลาวนั้นจักแนวใด
โทรบ่ติดหรือบ่มีเงินในโทรศัพท์น่ะ
มีอยู่ โทรศัพท์นั้นมึงเถื่อนะปิดเครื่องมึงเถื่อ
มีสัญญาณบ่
บ่ได้ปิดโทรศัพท์ปิดเองมันโทรศัพท์เรา
อืม เราเฮ็ดหยังเสียเดี๋ยวนี้
เราเฮ็ดจักเด้อยู่ในบ้านนี่
อืมบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังบ่
บางเทื่อนี่ ปานปานคัน พายน่ะ ตักน้ำ
ปานคันพาย
น้ำอยู่ห้องอยู่ ห้วย
บ้านไผ่เด
โดย้ให้งัวกินควายกินน่ะ
อัดน้ำไว้ใส่นั่น น้ำห้วยนั่น
อ๋อ
อืม
ปานพายสามัคคีบ่หรือเราปานเองเรา
ซ้ำ
อืม
สองสามลังครับ
ปานพายไว้ให้งัวให้ควาย
โดย
เขาผูกเหนียวเลย อันเด้เอ๊ะ
แม่นซะบ่
เฮ้ย
เสียงลูกบ่น่ะ ข้างแหละเนาะ
หนาวก็บ่อะไรเลย
บ่มันลมซื่อๆมันบ่ได้เย็นนำใด อันนี้นะอากาศมันบ่ได้เย็นแต่มันลมซื่อๆ
เมื่อคืนนี่เย็นๆหน่อยหนึ่ง
คืนก็ลมบ่ หรือว่าเย็นซื่อๆ
ว่าบ่ได้อาบ
ทั้งลมทั้งเย็น
เพราะว่าหนาวของลูกยังบ่ได้
อืม ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ก็บ่ต้อง อ่า บ่ต้องเป็นกังวลพี่น้องเอ้ย สำหรับสร้างนี่ก็เด้อ เป็นกังวลแต่ค่าสร้างเท่านั้นแหละตอนนี้ อืมปกแหละเนาะ นานนั่นพัก
เดี๋ยวเด้อย่างมาบ่เห็นติ
อืมไม่ได้เบิ่ง
อ่า
ไม่ได้สังเกตเบิ่ง
นี่แหละเราออกแล้วเด้พวกกลุ่มใหม่
<coughs> ออกมาแล้วบ่
โดย
อ๋อ
พวกกลุ่มใหม่
คันแม่นคันบ่เปลี่ยนซ่านี่ยอมเด้อ
ใส่ได้ที่สำนักเนาะ
โดย
นางเต็ม
ไปได้
ใจใหญ่สุดเลย
อ่าใส่เอาสีชมพูมาให้อีก
เล็กน้อย
ใส่ใหญ่สุด
เขาได้มาแล้วแม่นบ่
นี่เด้เรามาแล้ว
<coughs> สร้างบ่เนี่ย
ขนาดข่อยข่อยยังบ่เห็นข่อยยังว่าใหม่
โดย โทรมาติดกันเรามาโลด
อืม น่าก็ให้เราท่าก่อนจักหน่อย
โอ้ยเกือบเว้ย
จักหน่อยเลย
เกือบยาง
จักหน่อยเด้อสร้างเด้อ จักหน่อยจังลบกัน
กิน
ฮะ
อืม
บ่ ไม่อยากหยังดอก
แต่ว่าตอนอยากกินอะไรอยากกินข้าว
สร้างมา โดยโดย สบายดีสบายดี
จังหน่อยอะ
เจ้าในบ่สิมาเฮ็ดเฮือนให้
ว่าแน่นอน
โดย
จังหน่อย
เอามาคุยหรือบ่ได้ ยาวโลด
ซุปมันจะ
ตกลงราคาที่กันแล้ว <coughs>
แม่น
โอ้ยมันก็ถืออยู่แล้วนะเรื่องราคานะ เรื่องราคงราคานะ
จะจะหนีฉัน
อืม อีกจังหน่อย น้อยเด้อพี่น้องเอ้ยใจเย็นๆส่องดูหาลูกนะ
ขอแป๊บนึง
จะผ้าปกหน้าปกดังมันใจขาดได้จักหน่อยนะ อืม เขาน่าสิเอาไปกบอีกเนาะแปดมื้อนี้ก็ได้เนาะ
อืม
กำลังว่าให้บ่าวแตงโทรตาม โทรไปบ่ติดเนาะ
โทรก็บ่ติด
อ่า
ติดคือก่อนปิดเครื่องก็ก่อนบ่มีคนรับสายอ้าว <laughs> โทรศัพท์นะ
มันห้องถึงแง่แง่สัญญาณ
สัญญาณบ่ดีบ่
เป็นนำโทรศัพท์เรา
ตาบริโภคซะ
อืม
ยังรับคุยอยู่
สงสัยฝันนอนฝันอยู่ ฝันว่าไห้แล้วก็ไห้แง่แง่บ่จัก อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเพิ่นก็มาถึงแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปลาวก็สิได้ เว้าดีกับสร้างเพิ่น ตกลงเจรจาราคากันใหม่ บ่ฮู้ว่าสิราคาสิเพิ่มขึ้นหรือสิลดลงอันนี้ก็ดี เนาะนาง <laughs> เราแม่นแล้วก็สิเพิ่มขึ้นนี่เนาะ เออ ก็สิเพิ่มขึ้นมันบ่แม่นแล้ว ผัวเมียคู่นี้นี่ อาบน้ำคู่มื้ออยู่ติ มักอาบน้ำกันอยู่บ่
อ้าว
อาบอยู่เนาะ บ่คือคู่ แม่น บ่คือคู่นั้นได้คู่นั้นหนาวแนวนี้เขาบ่ได้อาบได้ทั้งผัวทั้งเมีย คนคือกันได้ยังอยู่นำกันได้เดะ อ่าคันคนบ่คือกันอยู่นำกันบ่ได้นะ คันเจ้าอาบ ข้อยต้องอาบคันเจ้าบ่อาบข้อยก็บ่อาบแนวนี้คันผู้หนึ่งอาบผู้หนึ่งบ่อาบเอ้า
บ่อาบเลย
อยู่นำกันบ่ได้ ไปนอนอยู่นอกพุ่นคันพวกบ่อาบน้ำหยังประมาณนี้นะ
<laughs>
<coughs> บ่บ่อาบน้ำเห็นบ่อั่น เห็นบ่น้องเจ้าฮะ เขาบ่ค่อยอาบน้ำอาบในเสื้อผ้าหน้าแพรเขาก็บ่ค่อยซัก แล้วมันเป็นขี้หิดบาดนี้เป็นตุ่มเป็นหยังน่ะ จะเห็นแล้วน้องเจ้า หมอน่ะ ชื่อแดงคือกันน่ะ สื่อแดงเอื้อยก็สื่อแดงเออหลายคนหลายคนเป็นหยังคือสื่อกันเอ้ามันบ่ม่วนว่าซั่น
<laughs>
สื่อที่แรกมันบ่ม่วน
เออ
อันนี้ถามเอื้อยเพิ่นดอกสาวพรนี่ไลมันบ่ม่วนว่าซั่น
<laughs>
จักมันสื่อหยังแหละที่แรกน่ะหมอนั่นน่ะสื่อตะบิดน่ะสื่อแนวใด
บ่ได้เอิ้นชื่อเลย
ผู้ชาย
ใช่
ผู้ชายหั้นเด้หมอผู้ชาย
เออ
เออสีแดง
หาแล้วซื้อหยังเกาะเกต
บ่ได้เอิ้นชื่อเด้อแต่บิดน่ะจนใหญ่เลย
แก่
แกด
ไป
กึกและแกด
เออ
แม่นบ่อันเด้ซื้อไปซื้อแกด
<laughs> เออ บ่ได้ใหญ่จักเทื่อ <chuckles>
อ่าซื้อแกดนั่นเด้มันบ่ม่วนนี่เนาะเปลี่ยนมาเป็นสื่อแดงคือกันอีกบาดนี่หมอกึกน่ะก็เที่ยวแต่ทุบหัวเจ้าของอยู่เมื่อนั้นก็ <laughs> เมื่อนั้นก็ตีเอิกตุบๆใส่เห็นแล้วก็
โอ้
เป็นตาอุโตนเขาแล้วก็หัวควนนำหั้นนะ
เออ
เวลามันอยากกินข้าวมันบอกน้องได้หมอนั่นก็น้องบ่ไปมันก็มาตบหัวเราได้หมอกึกครับน้องก็บ่เฮ็ดหยังดอกเพราะว่าอยู่ต่อหน้าบ่าวลาวเด้คันอยู่สองต่อสองพอแฮงหยังว่าหมอกึก <laughs> ชีวิตเขาเจ้าก็เด้เนาะแต่ว่ายังบ่ได้มีได้ยาบ่าวลาวก็ยังบ่ได้ยามาให้อยู่ยังบ่ได้ยามาให้น้องนางแดงหมอกึกนี่เป็นน้องบ่หรือเป็นอ้าย
เป็นน้องเป็นอ้าย
อาย
เอ้า กึกน่ะเป็นอ้ายอีกซะบ่
เออ
เออเป็นอ้ายนางแดงอยู่เด้อพี่น้อง
บ่ได้
เป็นอ้าย
เป็นอาย
เออแต่ว่าเป็นน้องเจ้า
เออ
อ๋อเป็นอ้ายหมอกึกน่ะเป็นอ้ายหมอแกดเอาง่ายๆซะหมอแกดหมอแดงนั่นแหละแกดกึกอืมมันก็โค้งกันเนาะแต่มันจ่อยแฮงเลยเดี๋ยวนี้จ่อยทั้งเงินทั้งหมอนั่นแหละหมอแดงหมอแกดนะแบบว่าเขาว่าเขาทุกข์เขาว่าเขาทุกข์เวียกเขาว่าบ่ได้ค่อยกินของอยู่ของกินข้าวน้ำซ้ำปลาก็อดๆอยากๆบ่จักอ้ายเจ้าก็คือกันจ่อยก็วอกอยู่บ่าวสโลอ่ะบาดนี้ก็สิได้ตามนั่นแหละจบคลิปพี่น้องเอ้ยให้ขอบบุญขอบคุณทางงานอ่า
พี่สายลุง
พี่สายลุงเพิ่นเด้อ
เอานะน้องน้องสายลุง
ยัง
แม่นขอบบุญขอบคุณ
<laughs>
พี่สายลุงไปสิได้จบคลิปนะที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาซื้ออ่าของอยู่ของใช้ของกินของใช้ซุมเจ้าเนาะ
หลายเทื่อ
<laughs>
หลายเทื่อเนาะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็สมทบเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเนาะให้ค่าส่งค่าสร้างขอบคุณพี่สายลุงนมมือขึ้น
อา
ตั้งใจอาเว้า
อ้าว บ่ว่าได้ว่าเกินบาทนี่เห็นน่ะ
ขอบคุณพี่สายลุงบัดสิไปเขินสร้างในได้บาทนี่
อา
ขอบคุณพี่สายลุง
ขอบ
ขอบคุณที่ใช้ลูก
สายลุง
อ้าวที่ฝากเงินมา
ฝากเงินมา
ที่ฝากเงินมา
ซื้อเดี๋ยวละ
ของกินของใช้นี่แหละ
ของกินของใช้
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละ
สิ่งทุกอย่าง
ต่อต่อไป
ให้อยู่ดีมีแรง
สุขภาพแข็งแรง
สา
ลาบาเบิด
มีแรง
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง มันมันอยู่ สา
สาธุสาธุตามนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะอ้าวสำบายดี
สบายดี
เด้อเด้อสบายดีอ่าเอาไม้มาบัดเอาไม้มาให้มาเรา แต่ละแบบ แบบมันนั่นกระดาษนะที่ว่า
โอ้ยลมปิวไปหมด
เอายังเก็บไว้อยู่บ่
เมื่อวานเห็นมันปิ้วของเบิ่มของเบิ่มไป